ควรจะทำครับไม่โกรธไม่ชัดไม่โกรธไม่ต้องทำก็ได้ไม่โกรธหยุดทำเถอะไม่โกรธครับในฐานะนักวิชาการขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับกลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของปลายเดือนมกราคมแล้วล่ะ หนึ่งเดือนผ่านไปของเศรษฐกิจไทยนั้นหลายคนยังจับจ้องมองอยู่ครับว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโตเท่าไหร่เพราะว่าสัปดาห์ ที่ผ่านมานั้นมีการช็อกความรู้สึกของคนโดยทั่วไปก็คือกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนั้นบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีหกหกโตเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสวนกระแสของทุกคนที่เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยนั้นโตเกิน สองเปอร์เซ็นต์ แต่กระทรวงการคลังบอกว่าเศรษฐกิจไทยโตเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ในปีนี้ครับกระทรวงการคลังก็คาดว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะโตเพียงแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่เคยคาดการไว้เมื่อเดือนตุลาปีแล้วว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะโตสูงถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รวม digital wallet แน่นอนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้กระชากความรู้สึกของคนมากแต่ ปัจจัยสำคัญที่หลายคนมองว่าถ้าเศรษฐกิจไทยจะโตเกิน สามเปอร์เซ็นต์ แน่ๆหรือจะโตแตะ สี่เปอร์เซ็นต์ นั้นต้องมีคำว่า digital wallet เป็นนโยบายหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีข่าวคราวหลายอย่างที่เกี่ยวพันกับเรื่อง digital wallet และปปช.หลังจากที่กฤษฎีกาให้ความเห็นว่ารัฐบาลต้องไปหาความคุ้มค่าและก็ การจะตอบว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่ถึงจะต้องออกพรบการกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อมารองรับเศรษฐกิจเกี่ยวกับทางด้าน digital wallet ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีบอกครับว่าเอกสารปปชนั้นเป็นความเห็นของกรรมการปปชหรืออนุกรรมการปปชแต่รัฐบาลยังไม่เห็นขอรอดูความชัดเจนของปปชก่อน digital wallet อาจจะไม่ทันเดือนพฤษภาคมที่วางแผนกันไว้ แต่เราก็จะเห็นข่าวคราวนี้ครับว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกรัฐบาลครับออกมาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าภาพของคุณชัยวรงค์โฆษกรัฐบาลออกมาบอกว่ายังยืนยันว่า digital wallet นั้นสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ เพราะจะมีการที่จะช่วยหนุนนำทางด้านการค้าปลีกและก็ช่วยด้านเศรษฐกิจครับอย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่าคุณชัยณรงค์พูดว่าคุณชัยนะครับบอกว่าเศรษฐกิจนั้นยังต้องการ digital wallet รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยันครับว่า digital wallet นั้นจะต้องทำเพราะจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ลองดูครับว่าเมื่อ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั้นมีข่าวคราวเด็ดๆออกมาก็คือทางด้านนิด้าโพลออกมาบอกแล้วครับว่าประชาชนคนไทยนั้นเห็นอย่างไรว่าเศรษฐกิจนั้นมีวิกฤตหรือไม่ภาพออกมาครับประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ออกมาจากภาพของการถามว่าวิกฤตไหม หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าวิกฤตต้องการการแก้ไขจากรัฐบาลครับนี่คือเสียงส่วนใหญ่ที่ประชาชนตอบในนิด้าโพลออกมา แต่ว่าอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตอบออกมาเหมือนกันว่าอาจจะไม่ได้วิกฤตมากนะครับ ต้องการการแก้ไขของรัฐบาลบ้างแต่ว่าไม่ได้ถึงกับวิกฤตมากยังแก้ไขได้แต่จุดสำคัญมากๆก็คือว่าแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยการเผชิญกับวิกฤตแล้วเนี่ยนะครับเขาสามารถดูแลตัวเองได้ไหมคนส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้รัฐบาลช่วยแน่นอนนะครับว่านั่นคือจุดที่บอกว่า digital wallet นั้น อาจจะทำหรือไม่ทำเป็นโจทย์ที่ประชาชนจะแสดงความเห็นออกมาจากนิดาโพลแต่จุดแรกก่อนประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าวิกฤตและเผชิญวิกฤตอยู่ต้องการให้รัฐบาลแก้ไขอย่างเร่งด่วนกลุ่มตัวอย่างจะตอบออกมาชัดเจนนะครับอย่างที่บอกก็คือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกวิกฤต และอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าต้องการให้รัฐบาลแก้ไขอย่างเร่งด่วนตอนนี้เรามาดูครับว่าผลโพลของนิดาโพลนั้นแสดงอะไรออกมาผลโพลของนิดาโพลออกมาชัดนะครับบอกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าหยุดทำเถอะ นี่คือผลโพลที่ สวนกระแสความรู้สึกของคนมากครับเพราะว่านิดาโพลบอกว่านะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่า ไม่ต้องทำก็ได้ หยุดทำเถอะนะนี่นะครับภาพด้านบนเห็นเลยนะครับว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ต้องทำก็ได้ครับแต่อีกประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรจะทำครับทำต่อไปสังเกตไหมว่าความเห็นนั้นแย้งกันอยู่นะครับไม่ชัดแต่โทนออกมาดูเหมือนกับว่า ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้มีปัญหารุนแรงเมื่อถามว่าจะโกรธรัฐบาลไหม ถ้ามีสถานการณ์ของการที่รัฐบาลไม่สามารถนำ digital wallet ออกมาใช้ได้จะโกรธไหมนั่นแหละครับสิ่งที่มีการตอบนะครับซึ่งจะเห็นเลยนะครับว่าประมาณนะครับสูงมากนะครับเกือบประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่โกรธครับนี่แหละครับภาพด้านบนนะครับและก็นิดาโพลยังแยกประเด็นนะครับว่ามีทั้งคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยในเดือนนะครับพฤษภาคมสิบสี่พฤษภาและคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยแต่ครั้งนี้ไม่ได้เลือก กับคนที่ไม่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเลยแบบนี้นะครับกลุ่มตัวอย่างนี้แสดงออกมาอย่างชัดเจนว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่บอกว่าถ้าหยุดก็ไม่โกรธนะทุกกลุ่มทุกก้อนออกมาเป็นแบบนั้น ก็ต้องขอบคุณนิดาโพลนะครับที่นำข้อมูลดีๆออกมาสู่สาธารณชนแต่ย้ำอีกทีนะครับหนึ่ง ประชาชนเห็นว่าวิกฤต สองวิกฤตตรงนี้ประชาชนต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สาม หยุด digital wallet ควรจะหยุดสูงกว่าไม่ควรหยุดในแง่ของการที่จะตอบว่าหยุดกับไม่ควรหยุดควรเร่งต่อต่อไปอันนี้ก้ำกึ่งมากอีกส่วนหนึ่งคือถ้าหยุดโครงการนี้ไม่โกรธ ในฐานะนักวิชาการขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นไม่วิกฤตในมุมมองทางวิชาการเพราะเศรษฐกิจจะวิกฤตนั้นก็คือหนึ่ง ประเด็นที่เศรษฐกิจจะต้องมีการขยายตัวติดลบ สองต้องมีการตกงานอย่างมากมายและสถาบันการเงินไม่มั่นคงครับเพราะฉะนั้นในเชิงวิชาการหลายคนจะบอกว่าไม่วิกฤตแต่มาดูนะครับว่ารัฐบาลบอกว่ายังไง นายกรัฐมนตรีบอกเลยนะครับบอกว่า นิด้าโพลออกมาเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อนะเพราะเวลาลงพื้นที่ในหลายพื้นที่เนี่ยประชาชนต้องการครับนายกก็ยังยืนยันนะครับว่าประชาชนต้องการแล้วก็มีระบุพื้นที่นะครับว่าถ้าไปภาคอีสานนะครับเช่นหนองบัวลำพูบึงกาฬจะได้คำตอบชัดเลยว่าเขาต้องการ ดังนั้นเรามาดูนะครับว่า digital wallet นั้นเป็นนโยบายหลักของรัฐรัฐบาลต้องการหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลยืนยันชัดเจนโดยรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมบอกว่าเราจะทำตามที่เราหาเสียงไว้ แน่นอนนะครับว่าธนาคารประเทศไทยเคยบอกว่าถ้า digital wallet นั้น ไม่มี ปีนี้ หกสิบเจ็ด เศรษฐกิจไทยจะโตประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าท่านจะเห็นเลยนะครับว่าจากในชาร์ตธนาคารประเทศไทยบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะโต สามจุดสอง นะครับแต่ถ้ามี digital wallet เศรษฐกิจไทยจะโตนะครับเข้ามาเป็นประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะเป็นแถบที่สีเหลืองเข้มที่จะเห็นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ธนาคารประเทศไทยมองดังนั้น digital wallet ถ้ามีกระตุกเศรษฐกิจให้เพิ่มขึ้น แต่มาดูมุมของนานาชาติเขามองไง ไอ เอ็ม เอฟ พูดครับว่าปีที่แล้วเศรษฐกิจโต สองจุดห้า นะ ไอ เอ็ม เอฟ ยังยืนยันนะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดแปด ในมุมมองใกล้เคียงกับกระทรวงการคลังแต่เป็น สองจุดห้า แต่ปีนี้ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าถ้ามี digital wallet เศรษฐกิจไทยจะโต สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็เหนือกว่าที่ทุกคนคาดโดยแบงก์ชาติบอกว่าเศรษฐกิจจะโต สามจุดแปด ถ้ามี digital wallet แต่ถ้าไม่มี digital wallet จะโต สามจุดสอง นะ ขณะที่กระทรวงการคลังบอก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คงต้องตามครับว่า digital wallet จะเกิดไหมและเศรษฐกิจไทยเป็นยังไงไตรมาสหนึ่งจะเป็นตัววัดสำคัญไตรมาสสองจะเป็นตัวชี้ว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นแค่ไหนและไตรมาสสามของปีนี้จะพูดได้ชัดครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะโตเกินสามเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ไหม ก่อนอื่นต้องบอกขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพราะว่ารัฐบาลเพิ่งเซ็นวีซ่าฟรีวีซ่าถาวรกับจีนปีนี้คาดว่านักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาคึกคักขึ้นอาจจะถึงห้าล้านถึงแปดล้านคนนักท่องเที่ยวโดยรวมอาจจะประมาณสามสิบห้าล้านคนเศรษฐกิจไทยเราหวังว่าจะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมๆกับราคาพืชผลทางการเกษตรที่ปรับตัวสูงอยู่ณขณะนี้น่าจะช่วยกำลังซื้อของเศรษฐกิจไทยทั้งประเทศก็คาดว่าเราจะเจอสิ่งดีๆในปีนี้นะครับและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการที่จะเดิน ยิ้มไปกับเศรษฐกิจที่น่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นไม่ว่าจะปรับตัวขึ้นช้าหรือปรับตัวขึ้นเร็วรายการโหนเศรษฐกิจจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกท่านได้รับทราบทุกสัปดาห์ครับแน่นอนนะครับว่าก่อนลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามงานดีๆของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในต่อไปนะครับในสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ episode หน้ากับรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับสวัสดีครับ